ยาเม็ดที่เจ็ดคือการรับประทานอาหารปรับสมดุล พระพุทธเจ้าตรัสว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก ยาเม็ดที่เจ็ดนี่มีความสำคัญมากต่อสุขภาพของเรา เพราะ อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันไปเป็นส่วนประกอบของชีวิตเรา ชีวิตนี่มีความอัตโนมัติอยู่อันหนึ่งก็คือว่าถ้าได้สัมผัสกับสิ่งที่สมดุลร้อนเย็นเนี่ยเขาจะสร้างความรู้สึกสุขสบายเบากายมีกำลังขึ้นมา ถ้าสัมผัสกับร้อนเย็นไม่สมดุลนี่เขาจะสร้างความรู้สึกไม่สุขไม่สบายไม่เบากายไม่มีกำลังขึ้นมาแล้วก็จะเกิดโรคต่างๆขึ้น นะครับ แต่ถ้าเราได้สิ่งที่สมดุลร้อนเย็นเนี่ยพลังชีวิตดูดไปเลี้ยงชีวิตได้เลยนะเขาก็จะมีพลัง เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกอาหารที่สมดุลร้อนเย็นกับชีวิตของเราได้เนี่ยเราก็จะแข็งแรง นะครับเราจึงต้องเรียนรู้ว่าอาหารอะไรมีฤทธิ์ร้อนอาหารอะไรมีฤทธิ์เย็นเราจำเป็นต้องใช้อาหารที่มีสารพิษอยู่เนี่ย เราจะถอนพิษได้อย่างไรเราจะลดพิษได้อย่างไรเมื่อลดพิษได้แล้วเนี่ยเราต้องเรียนรู้ วิธีการปรุงว่าจะปรุงอย่างไร อย่างเช่นเราก็จะปรุงอาหารลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับลดหรืองดเนื้อสัตว์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ประเด็นเรื่องเนื้อสัตว์นี่เราไม่ทานเนื้อสัตว์ได้เลยอ่ะดีที่สุดถ้าเราจำเป็นต้องทานเนี่ยอย่าทานเนื้อสัตว์ใหญ่ถ้าต้องทานเนื้อสัตว์ใหญ่ให้เราทานน้อยๆอย่าทานเยอะนะครับแล้วให้หันมาทานสัตว์เล็กสัตว์น้อยเอา จนเราพัฒนามาเรื่อยๆจนเหลือทานปลาหรือทานไข่ นะถ้าเรา เก่งไปกว่านั้นเราก็ หยุดปลาเหลือไข่นะครับเก่งไปกว่านั้นหยุดไข่กินแต่พืชอย่างเดียวนะถ้าเรายังไม่เก่งทำกลับไปกลับมาก่อนแม้ทานพืชก็ตามเราก็ต้องเรียนรู้สมดุลร้อนเย็นในพืชว่าอะไรมีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะครับแล้วก็ทานให้ถูกต้อง วิธีการปรุงที่ดีที่สุดคือใช้เกลืออย่างเดียวในการปรุงอาหารนี่คือการปรุงที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเราจำเป็นต้องใช้อย่างอื่นเราใส่เพียงเล็กน้อยเช่นใส่ซีอิ๊วเต้าเจี้ยวกะปิน้ำปลาปลาร้าเนี่ยอย่าไปใส่เยอะใส่เล็กน้อยก็พอจะทำให้เป็นอาหารที่สมดุลถ้าเราใส่เพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปรุงรสประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และการปรุงอาหารเวลาใช้ไฟก็สำคัญมากนะเขาจะใช้ไฟกลางๆถ้าอากาศธรรมดาหรืออากาศร้อนร่างกายธรรมดาหรือร่างกายร้อนให้ใช้ไฟกลางๆ นะครับ แต่ถ้าวันไหนร่างกายเย็นอากาศหนาวเย็นนะครับเวลาปรุงอาหารเนี่ยใช้ไฟแรงตั้งไฟนานอุ่นซ้ำแล้วซ้ำอีกได้กินแล้วก็จะแข็งแรงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรียนรู้การปรุง แล้วก็เรียนรู้การ รับประทานอาหาร ให้ถูกต้องสี่ขั้นตอน นะหนึ่งรับประทานอาหารตามลำดับ นะเช่น ให้ทานสมุนไพรก่อนเนี่ยดีที่สุด นะครับตามด้วยผลไม้ตามด้วยผัก ตามด้วยข้าวพร้อมกับ นะครับแล้วก็ ต้มธัญพืชโปรตีนไขมัน นะครับ แล้วปิดท้ายด้วยน้ำแกงจืดหรือน้ำอุ่น นะครับหรือถ้าจะทานน้ำธรรมดาอมไว้นานๆแล้วค่อยกลืนลงไป นะครับอันนี้จะทำให้ไม่เสียระบบย่อย นะเหตุที่เราทาน สมุนไพรผลไม้ผักก่อนก็เพราะว่า สมุนไพรผลไม้ผักนี่เป็นอาหารที่ย่อยง่ายดูดซึมง่าย เมื่อกินเข้าไปปุ๊บก็จะดูดซึมไปเป็นพลังของชีวิตทันทีเมื่อชีวิตได้พลังทันทีนี่ก็จะสามารถหลั่งน้ำย่อยเอนไซม์ออกมาย่อยตัวที่ย่อยยากคือข้าวพร้อมกับโปรตีนไขมันได้นะจะทำให้อาหารที่ย่อยยากนี่กลายเป็นอาหารที่ย่อยง่ายทำให้เราเบาสบายตามเนื้อตัวนะครับนี่คือจุดที่สำคัญ แต่ถ้าเรากินกลับกันเนี่ย นะไปกินข้าวพร้อมกับก่อนเนี่ยพวกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ย่อยยากกว่าผักผลไม้เพราะฉะนั้นพอกินสิ่งเหล่านี้เข้าไปมันก็ย่อยยาก เราก็ได้พลังช้ามันย่อยยากเมื่อย่อยยากมันก็ไปขวางถ้าเรากินผักผลไม้ทีหลังเนี่ยไอตัวย่อยยากมันก็ไปขวางทำให้ระบบย่อยเราเสีย นะครับ <coughs> และสมุนไพรผลไม้ผักนี่เขามีฤทธิ์เย็นและเป็นด่าง กินเข้าไปก่อนเนี่ยเย็นและด่างจะเข้าไปคุ้มครองร่างกาย เมื่อเรากินข้าวพร้อมกับโปรตีนไขมันซึ่งมันเป็นกรดและความร้อนกรดและความร้อนก็จะไม่ทำร้ายชีวิตเราเพราะมีด่างและความเย็นเข้าไปกันไว้ก่อนแล้ว นะครับแต่ถ้าเรากินข้าวพร้อมกับโปรตีนไขมัน ธัญพืชก่อนอย่างนี้เป็นต้น พวกนี้มันเป็นมันเป็นกรดและความร้อนกรดและความร้อนจะทำร้ายร่างกายเราไปส่วนหนึ่งก็ความเย็นและด่างของผักผลไม้จะเข้าไปแก้ไขร่างกายเราจะแย่ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ฝึกรับประทานอาหารให้มันถูกต้องนะตามลำดับ ข้อที่สองก็รับประทานอาหาร เคี้ยวให้ละเอียดนี่คือข้อที่สอง นะครับเคี้ยวให้ละเอียด ข้อที่สามนี่ก็กินในปริมาณพอดีสบาย นะครับและข้อที่สี่ก็คือกลืนลงคอให้ได้ อาหารสุขภาพมันไม่ค่อยอร่อยนะครับกลืนลงคอให้ได้ นะก็ฝึกวิธีกลืนลงคอให้ได้ก็คือหมั่นพิจารณาประโยชน์ของอาหารสุขภาพให้มากๆๆๆๆจะทำให้เรากินอาหารสุขภาพด้วยด้วยความรู้สึกรสดีนะครับแล้วก็หมั่นพิจารณาโทษของอาหารรสจัดหรืออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพมันจะทำให้เราลดความอยากในสิ่งที่เป็นพิษนั้นลงไป นะครับนี่คือการรับประทานอาหาร ที่ถูกต้องนะหลักการสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ